เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ ขอเข้าไปฟังหน่อยได้ไหม ฮะขอเข้าไปดูหน่อยดิ ชัดเลย เขาเรียนเต้นนะเขาเรียนเต้นลีลานะ ตั้งแต่เด็กจนโตเราเต้นไม่เคยได้เลยขอไปเรียนเต้นลีลาได้ไหม เออมันต้องดีขึ้นบ้างแหละ เต้นขั้นเทพของเรา มันต้องกลับคืนมา เข้าไปเลยละกันเฮ้ย สวัสดีค่ะ คือเมื่อกี้หนูแอบเห็นนะคะว่า เป็นอาจารย์สอนเต้นลีลาใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่
อุ้ย ชื่ออาจารย์อะไรอะคะ
อ๋อชื่อคุณหนุ่มครับ
โอ้โห ยังหนุ่มอยู่ด้วยตอนนี้มดไม่ไหวแล้วอ่ะคุณหนุ่มคือมดแบบว่ามีปมมาตั้งแต่เด็กแล้วมดเป็นคนแบบเต้นไม่ได้เลยอ่ะขอมาเรียนเต้นลีลาด้วยได้ไหมอะคะ
อ๋อได้ครับได้
มดดูกลมเกินกับนักเรียนของคุณครูไหมคะเนี่ย
กลมกลืนฮะอายุไล่ๆกัน
แต่ว่าไม่ใช่อะไรหรอกขอเต้นสเต็ปส่วนตัวกับคุณครูหนุ่มแป๊บหนึ่งก่อนได้ไหมเพราะว่ามดพื้นฐานไม่มีเลย
อ่ะจัดไป
โอ้
ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ก็เอาท่าง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะ2 3 4และ1ไป2 3โอ้โห ถ้าพลาด ค่อยๆเอารอบเดียวนะไป2 3 4และ1ออนิวยอร์ก2 3 4และ spot turn หมุน2พลิก3 4และ1 2 3 4และ1เยี่ยม
โอ้โห ก็ยังเห็นเขาเต้นกันเสียสั่นอุรา อ้าวโหโอ้โห โยเยโยกไป เอ้าฮ่าฮ่าทำอะไรยะยักควักควา ก็ฮิฮิฮิดูให้ดีก็มีใหม่มานะเอ้าฮ่าฮ่าเขาลีลาพาผู้คลาคล้อยไป
ตึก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 โจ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  เต้นไม่ได้เลยอ่ะ ดูดีคนอื่นเขาเต้นได้หมดแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ใครเธอ เราเครียดมากเลยเราเต้นไม่ได้เลยอ่ะเธอช่วยเราหน่อยดี เครียดหนักกว่าเดิมนะ อายมาก
เดี๋ยวสมาชิกบอกงงใครวะ เพราะคือแฟนคุณหนุ่มคนใหม่อ๋อไม่ใช่
โอ้โห
อะไรประมาณนั้นนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ มดรู้ว่ามดสวยแต่ว่า มดแบบมดเต้นไม่ได้เลยมดมีปมอะค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยวันนี้จะมาเรียนเต้นลีลานะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบเต้นไม่ได้เลยอะค่ะ ก็คือเหมือนสวยไปวันๆแค่นั้นเองอะค่ะ
I like to sneak a drink and roll my smoke. You see, I like my colors pressed. I wear big old hats and fancy ties, and I hang late with my friends. I can take it on the train with a shishite grin. I'm a sinner VIP. You know
ไม่มั่นใจเลยตอนนี้
I like what I think.
เราดูแต่
จริงๆแล้วเขารู้
เราดูโดดมากตอนนี้
โอเคทีนี้พร้อมกัน2 3 4และ1ให้ด้วยนะเลย สไลด์ ไว้2 3 4และ1ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ3 4และ1ไว้หลังไว้หลังไม่ไปหน้า จบ หมุน2 3 4และไอตอน2เที่ยวแรกโอเคเลย จำบาร์ไว้ด้วยนะจำบาร์ด้วย จำบาร์ไว้ด้วยนะครับ4และ1 2 3 4และ1ดี อ่ะโอเค4และ1 4และ1โอ้โห4และ1 2 3 4และ1 shoulder ไปนี้อุ้ยสวยทุกคนเลยโอ้โหโดยเฉพาะคนหลังสุด สะบัดทุกคนเลย2 3 4และ1อ่ะเขาจบไปแล้วเรายังไม่ได้โดนคนเดียว โดนเหมือนกันเนี่ยโดนอย่าใส่แว่นหล่อนะให้ออกโทรทัศน์ให้เข็ดเลยรอบนี้ เตรียมตัว2 3 4แล้วไป2 3 4และ1 2 3 4และ1เสื้อลายไม่เหมือนกันเลย4และ1 2 3 4และ1โอ้โหไปแล้วครับโอ้โห ทำอะไรมือ โอ้โหมือไม่จับกันไว้เลย จับมือจับมือจับมือ โอ้โห โอ้โห หมุนที นี่ดูออกด้วย ไปแล้วครับไปนานแล้วป๋า ยังไงกันนะ
สอนเอ๋ยใครใช้มาปักอุ๊ยอุ๊ยสอนรักฉันนักเสียบใจของส นมันแสบ จนฝันจนไฟ รัก
เต้นรำไม่ยากแต่ว่าหลาย ๆ คนไม่ยอมมาเต้นเพราะว่ากลัวแก่บ้างอุ้ยเชยบ้างจริง ๆ ไม่รู้หรอกว่าได้ไปจับมือสาวๆมันเป็นไงนะ <laughs> อะไรประมาณนี้
โอ้โหโอ้โห วันนี้ก็ได้สเต็ปเทพกลับไปแล้วเดี๋ยวจะเต้นโชว์ให้ดูสักหน่อยเฮ้ยวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ครับผมครับ
รื่นปองควรหามาครอบครอง
เรามาฝึกทักษะเต้นลีลาศ
ไม่
แต่เรา
เสียพลางครวญครางดังละเมอ
บิด เยอะ จนฉี่ราด <laughs> และ
ร้างดังวัน
นี่ คือบันทึกของมาดามมดใน
มันพลานดวงจิต
มด ไดอารี่
แรงรักชอบเพลอ